ชาวปีวอกนะคะ 1-3 เดือนนี้ ตอนนี้น่าจะมีปัญหานะคะ หาทางออกอยู่นะคะมืดแปดด้านอยู่นะคะ รู้สึกอึดอัดด้วยนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณมันเป็นในเรื่องของการ take action นะคะ การ ต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคนะคะ หรือว่าการวางแผนอย่างชาญฉลาดนะคะ ควรเกิดขึ้นด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเสียสละนะคะ หรือการปิดทองหลังพระแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาช่วยเหลือดีมาก มาดูว่า 1-3 เดือนนี้นางฟ้าของคุณนะคะ มีเมสเซจอะไรถึงคุณเนาะ เคล็ดลับของคุณนะคะ หรือช่วงเวลานี้ คุณอาจจะใช้ช่วงเวลานี้ในเรื่องของการ healing นะคะ หรือว่า น้ำหอมกลิ่นที่เป็นดอกไม้ หรือว่าอยู่ใกล้กับดอกไม้ หรือว่าใช้เวลาอยู่กับแบบธรรมชาติเกี่ยวกับดอกไม้จะดีกับคุณมาก จะทำให้คุณนะมีพลังนะคะ ในเรื่องของการครีเอทีฟไปข้างหน้าด้วย ขอให้โชคดีนะคะ